สปป.ลาวรับไม่ทันเลยนะครับล้านกว่าโดสเลยเมื่อวานนี้ มาจากญี่ปุ่น 600,000 กว่าโดส อังกฤษอีก 400,000 กว่าโดสเป็นของแอสตราเซเนกาครับแล้วก็ญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่งนำรถ ambulance มาให้อีกเมื่อวานนี้แยกตัวกันรับเลยอะแล้วปลายอาทิตย์นี้ ได้ข่าวว่าซิโนฟาร์มอีก สบายดีสวัสดีครับผมทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องไทยกับลาวแล้วก็คนที่สปป.ลาวแล้วก็คนไทยเนี่ย เกือบทุกวันนะครับทำไปทำมาจนกระทั่งผมอิจฉาแล้วนะเอาจริงๆพูดเล่นนะครับ มันเป็นความน่าชื่นชมยินดีมากกว่าละครับคือท่านนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาวได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งนะครับว่า ถ้าประเทศเราแข็งแรงก็จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านนะปลอดภัยด้วย แต่ถ้าเกิดประเทศบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยแข็งแรงก็จะทำให้ประเทศเราปลอดภัยด้วยเหมือนกัน อันนี้ผมว่า ทุกประเทศในโลกนะครับขอให้ได้นะครับขอให้ได้กันมาเยอะๆนะครับภาวนาทั้งไทยทั้งลาวทั้งทุกประเทศในเอเชียในโลกใบนี้ขอให้ได้วัคซีนแล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยจะได้ปลอดภัยและแข็งแรงแล้วทุกประเทศก็จะแข็งแรงไปด้วยกันเนาะ เมื่อวานนี้ผมเห็นแล้วมีความรู้สึกแบบมันดีจังเลยอ่ะ คือ เมื่อตอนบ่าย 4นะครับของเมื่อวานนี้มีทีมทีมหนึ่งนะครับโดยการมอบรถ ambulance นะครับถึงจำนวนตั้ง7คันนะซึ่ง มันดีมากๆเอาไว้สำหรับคนผู้ป่วยนะครับแล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยอยู่บนรถนะฮะเพื่อที่จะให้ทางด้านสปป.ลาวเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์นะฮะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะฮะให้กับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเขาเล็งเห็นกันว่าทางด้านภาคใต้เนี่ยก็จะมีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนเยอะนะครับแล้วก็เขาได้เล็งเห็นนะครับโดยที่เมื่อวานนี้ โดยพณท่านทาเกวากะ เคอิโซะนะฮะท่านเป็นเอกอัครราชทูตของประเทศญี่ปุ่นนะครับประจำสปป.ลาวเนี่ยก็ได้ส่งมอบให้กับพณท่านบุญแฝงภูมิมาลัยสิทธิ์นะครับบางทีผมอาจจะอ่านชื่อท่านผิดนะฮะทั้งสองท่านก็ขอกราบขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นความน่าชื่นชมละเราเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยได้แบ่งปันความรู้ความสามารถปัจจัยหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่งผ่านกันไปมาตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบบขอชื่นชมจริงๆน่ายินดีมากๆแล้วก็อีกข่าวหนึ่งในเวลาเดียวกันนะทางญี่ปุ่นอีกนะครับก็คือว่าอีกทีมนะเนี่ยได้ส่งมอบ วัคซีนนะฮะป้องกันพยาธิโควิด -19 เนี่ยของแอสตราเซเนกานะครับให้มาถึง 600,000 กว่าโดสเนี่ย โดยส่งให้สปป.ลาวนะครับโดยผ่านองค์การ COVAX Facility นะครับเพื่อการเข้าถึงวัคซีนได้อย่างทัดเทียมกันนะฮะ โดยการบริจาคประกอบไปด้วยวัคซีนพยาธิโควิด -19 เนี่ยนะครับของแอสตราเซเนกาถึง 616,820 โดสนะซึ่งวัคซีนชุดนี้นะฮะผลิตในประเทศญี่ปุ่นครับแล้วก็วัคซีนชุดนี้สามารถเข้าถึงกับประชาชนในสปป.ลาวได้ถึงประมาณ 300,000 คนนะฮะซึ่งพิธีมอบวัคซีนอันนี้นะฮะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมคือเมื่อวานนี้เองแหละ ได้ทำการพิธีมอบอยู่ที่สนามบินสากลวัดไตนะครับโดยพณท่านนางปราณียาทอตู้นะครับท่านเป็นรองประธานประเทศครับแห่งสปป.ลาวแล้วก็พณท่านเคอิโซะทาเกวากะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกท่านอีกนั่นแหละนั่นคือท่านเอกราชทูต ญี่ปุ่นประจำสปป.ลาวนะครับแสดงว่าตอนเช้าส่ง ambulance เนอะแล้วก็ตอนอีกเวลานึงเนี่ยก็มาส่ง วัคซีนให้กับทางด้านสปป.ลาวนะฮะ2รอบนะฮะท่าน สุดยอดครับ เป็นผู้มอบวัคซีนนี้นะครับให้กับรัฐบาลแห่งสปป.ลาวครับอย่างเป็นทางการฮะแล้วก็การบริจาควัคซีนพยาธิโควิด -19 นี้นะครับจากรัฐบาลของญี่ปุ่นโดยผ่าน COVAX Facility นะครับซึ่งแม่นการร่วมมือกันระหว่างองค์การพันธมิตรนวัตกรรมนะครับเพื่อรับมือกับพยาธิระบาดก็คือจะมีทั้ง CEPI นะครับก็คือทั้งกาวีนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรวัคซีนและองค์การอนามัยโลกนะครับ WHO ครับโดยมีองค์การยูนิเซฟเป็นผู้ร่วมงานสังคมในการจัดส่งนี้ด้วยครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสปป.ลาว 600,000 กว่าโดสนะครับกับรถ ambulance ต้อง7คันนะครับอันนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับอยู่ประมาณ9ล้านบาทนะฮะ ยังไม่จบครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งข่าวของวันเดียวกันนั่นคือทางประเทศอังกฤษครับได้ส่งวัคซีนแอสตราเซเนกามาให้อีก 400,000 กว่าโดส บวกกันก็ล้านโดส เยอะมากๆเลยนั่นคือได้รับจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับได้ส่งให้กับพณท่านศาสตราจารย์กิ่งแก้ว ชัยธรรมพิทูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวนะครับแล้วก็พระท่านเอกราชทูตจอห์นเพอร์เซอร์นะครับท่านเป็นเอกราชทูตอังกฤษประจำประเทศสปป.ลาวนะฮะพิธีมอบอย่างเป็นทางการได้ถูกจัดขึ้นในวันที่5สิงหาคมคือเมื่อวานนี้3เจ้าด้วยกันนะที่กระทรวงสาธารณสุขโดยการเป็นสักขีพยานของบรรดาพนักงานรัฐบาลอาวุโสและผู้ต่างหน้าสำคัญขององค์การยูนิเซฟด้วยครับแล้วก็องค์การอนามัยโลกด้วยอันนี้เป็นที่น่าชื่นชมยินดีเลยนะครับก็คือว่าตอนนี้ ที่สปป.ลาวเนี่ยก็ได้วัคซีนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจเอาไว้ว่าณสิ้นปีนี้จะทำการฉีดให้ได้ถึง 50% ครับซึ่งผมดูจากวัคซีนที่เข้ามาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ผมว่ามันจะเกิน 50% นะแล้วก็มันกำลังจะมีข่าวคือปลายอาทิตย์วันนี้วันศุกร์เนาะเสาร์อาทิตย์ผมว่าไม่เกินวันจันทร์ซิโนฟาร์มกำลังจะเข้ามาอีกนะครับมาจากประเทศจีนฮะมาสมทบกันอีก อันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะฮะมีความแสดงความอิจฉานิดๆเลย นะฮะพูดเล่นครับแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะฮะถ้าประเทศลาวเข้มแข็งนะฮะประเทศรอบบ้านก็จะเข้มแข็งไปด้วยเนาะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับอันนี้ผมได้มาจากลาว Youth Radio นะต้องขอบคุณข้อมูลข่าวสารอันนี้ด้วยครับเพิ่งลงมาเองนะครับก็คือว่าเขาได้เกิดการตั้งตู้รับคำร้องล่ะสำหรับผู้ที่พบปัญหานะครับในหัวหน่วยแรงงานน่ะผมว่ามันเป็นวิธีการที่สุดยอดมากๆเลยอ่ะเจ๋งดีมันเป็นเหมือนประมาณว่าถ้าเรามีอะไรบางอย่างหรืออยากจะให้แก้ปัญหาหรือมีข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยเราคงเขียนอะไรบางอย่างเนี่ยลงไปใน ช่องนี้นะฮะแทนที่จะไปฟ้องร้องไปบอกอาจจะ ไม่กล้าหรือกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตู้นี้มันผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะไอ้ตู้เนี้ยเป็นลักษณะของการป้องปรามเลยนะครับ ทั้งหน่วยงานราชการ หน่วยอื่นๆ แล้วก็ขณะเดียวกันเป็นการแจ้งเหตุร้ายด้วยล่ะเพราะว่าบางทีอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ผิดปกติแล้วก็เขียนคำนั้นลงไปหรือบางอย่างเห็นความไม่เป็นธรรมหรืออะไรบางอย่างก็เขียนมันลงไปเป็นไอเดียที่ดีนะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ได้เพื่อที่กล่าวโทษเอาผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เป็นลักษณะของการตรวจตาตรวจทานละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องช่วยกันด้วยนะครับขออย่าให้หย่อนข่าวปลอมอย่าทำร้ายกันอย่าทำให้มีความรู้สึกว่าฉันเกลียดแกแล้วฉันจะ ใส่อะไรลงไปบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้างสรรค์เลยล่ะคุณ เพราะว่าสิ่งนี้รัฐเขาทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเกิดการสร้างสรรค์ช่วยเหลือกันละป้องปรามทำให้ถูกกฎระเบียบแล้วก็บริการประชาชนให้ได้อย่างดีและขณะเดียวกันประชาชนเองเนี่ยก็ช่วยกันดูแลแล้วก็สอดส่องพบเห็นปัญหาอะไรเนี่ยก็ฝากแจ้งหน่วยงานรัฐเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีที่สุดผมว่ามันดีอยู่แล้วนะแต่มันดีขึ้นไปอีกอะสุดยอดขอนับถือจริงๆน่าจะเอาตู้นี้มาไว้ที่เมืองไทยเหมือนกันนะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเลยล่ะแล้วก็ของไทยกันเองเนี่ยก็กำลังจะเร่งกันมาฮะตอนนี้มีการสั่งซื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรเวลามาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าจะฉีดกันไม่ทันหรอกมั้งที่เมืองไทยนะฮะเพราะว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเท่าที่คาดการเอาไว้แล้วเนี่ย บางยี่ห้อเนี่ยมาถึงประมาณ6ล้านโดสนะฮะบางยี่ห้อเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปนะฮะตอนนี้มีการสั่งจองจากภาคเอกชนในหลายที่นะครับแล้วก็หน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยช่วยกันระดมกันนะครับเพราะว่าก็เพื่อที่จะให้เราได้เข้าถึงวัคซีนได้กันอย่างทั่วถึงนะครับเราก็คงจะต้องรีบทำให้ประเทศไทยเนี่ยแข็งแรงด้วยเหมือนกันนะครับถ้าประเทศไทยแข็งแรงเนี่ยมันก็จะทำให้ ผมว่าส่วนหนึ่งนะฮะเราก็จะมั่นใจมากขึ้นเราก็คงจะไม่การถ่ายเทกลับบ้านกันมากขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้สปป.ลาวเองเนี่ยก็เดินทางกลับบ้านกันค่อนข้างเยอะถ้ามีความปลอดภัยผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงไม่อยากกลับบ้านหรอกก็ยังอยากจะทำงานอยากมีเศรษฐกิจที่ดีนะฮะแต่ยังไงซะตอนนี้เราก็ต้องปลอดภัยกันไว้ก่อนนะครับวัคซีนมันยังไม่มา มันกำลังจะมาเร็วๆนี้เพราะฉะนั้นระหว่างทางในตอนนี้พวกเราทุกคนนะครับต้อง ปลอดภัยมากๆเลยนะครับต้องระวังตัวเองมากๆเลยนะครับถ้าเป็นในเมืองไทยอยากให้ใส่หน้ากากอนามัยถึง2ชั้นเลยนะครับถ้าไปตลาดสดไปในชุมชนที่แออัดนะครับระวังตัวไว้ก่อนครับเราไม่รู้ว่าไอ้เดลต้าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนเพราะเรามองไม่เห็นมันไงขอให้เกาะมันหนาๆไว้ก่อนก็ยังดีถ้าใครคิดว่ายังไม่อยากได้วัคซีนรอของดีขอให้ เปลี่ยนความคิดนะฮะ อะไรก็ได้ครับเอาตอนนี้เอาไว้ก่อนนะฮะขอให้เรามีเกราะป้องกันอย่างน้อยนะฮะโดสหนึ่งก็ยังดี2โดสก็ยังดีใครจะเอา3โดสอันนี้ตามสบายเลยครับนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับสปป.ลาวครับมาต้องล้านกว่าโดส 2-3 เจ้าในวันเดียวกัน ชื่นชมจริงๆครับ
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเราจะมาแบ่งปันกันอีกนะครับกับช่อง
ชัดชะดาชัดชา
ไทย ลาว together
ไทยลาว
ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกันสบายดี สวัสดีครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับแสดงความยินดีด้วยครับวันนี้ผมพูดคำว่าอิจฉาไปกี่ครั้งนั้นเนี่ยพูดเล่นครับยินดีด้วยครับจริงๆครับ
ชัดชะดาชัดชา ไทยลาว together.